สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องแม่มดพยากรณ์ คิวนี้จะเป็นการพยากรณ์ดวงชะตาสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์ค่ะ ในช่วงเดือนธันวาคมปี 2566 ดวงดาวแต่ละดวงที่ย้ายเดือนนี้จะส่งผลกระทบอย่างไรต่อท่านบ้างมาฟังกันค่ะ และการพยากรณ์นี้เป็นการพยากรณ์โดยภาพรวมเท่านั้น อาจจะมีสิ่งใดที่ตรงบ้างหรือไม่ตรงบ้างก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ค่ะ ชาวลัคนาราศีสิงห์ดาวตัวตนของท่านก็คือตำแหน่งดาวอาทิตย์ ดาวอาทิตย์ในวันที่ 1 ถึง 17 มาอยู่ในภพพันธุ ภพพันธุหมายถึงตำแหน่งบ้านเรือนพ่อแม่พี่น้องความมั่นคงหรือว่าการศึกษานะคะ แล้วเขาก็ยังกุมร่วมกับตำแหน่งดาวอังคารด้วย อังคารอยู่ถึงวันที่ 27 นะคะ แล้วก็ได้ตำแหน่งเกษตราธิบดี แสดงว่าช่วงระยะนี้อาจจะมีกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับบ้านเรือน บางท่านอาจจะมีสิ่งต่างๆที่ทำร่วมกันนะคะ อาจจะเป็นเรื่องของการงานก็ได้ หรือว่าจะมีการเดินทางร่วมกัน แต่ก็ต้องระมัดระวังนะคะ เพราะว่าดาวอาทิตย์กับดาวอังคารเขาก็เป็นดาวคู่ศัตรูกันด้วย ก็มองว่าช่วงระยะนี้ท่านอาจจะต้องดูแลเอาใจใส่เรื่องของคนในบ้านเป็นพิเศษนะคะ จะเกิดเรื่องดีๆเกิดขึ้นอย่างแน่นอนค่ะ พระพุธเขาก็มากุมร่วมด้วยในวันที่ 7 พุธค่อนข้างโคจรวิปริต คือมีการโคจรเดินถอยหลังการพักองศา มากุมร่วมกันตำแหน่งนี้ต้องบอกก่อนว่าพออยู่ร่วมเรือนกับดาวตัวตนของท่าน อังคารกับพุธเป็นดาวคู่วิวาทะค่ะ แต่ก็ไม่ต้องกังวลใจไปค่ะ เพราะว่าดาวอังคารเขาได้ตำแหน่งเกษตร ไม่ว่าจะเจอปัญหาอะไรนะคะท่านจะเป็นคนที่หาทางแก้ของปัญหานั้นได้เองค่ะ หาจุดที่ลงตัวให้ได้นะคะ หรือบางท่านถ้ามีเรื่องของการแบ่งแยกทรัพย์สิน แบ่งแยกเรื่องของเงินทอง เรื่องของมรดกต่างๆ ก็อาจจะเป็นข้อพิพาท หรือว่าอาจจะเป็นปัญหาในเรื่องของปากเสียงการแบ่งกันไม่ลงตัวต่างๆ เหล่านี้อาจจะเกิดขึ้นได้ จุดนี้มองว่าจะเป็นปัญหาเรื่องของผลประโยชน์ต่างตอบแทนการเงินก็อาจจะเกิดขึ้นได้ หรือบางท่านก็อาจจะมีการมองหา สินทรัพย์ซื้อเพิ่มเข้ามานะคะ บางท่านก็อาจจะมีเรื่องของการพูดคุยกับคนในบ้านเพื่อที่จะซื้อหาทรัพย์สินบางอย่าง หรือการลงทุนร่วมกัน ใครที่ทำงานลงทุนร่วมกับคนในบ้านเรือนก็มีเกณฑ์ที่ดีที่ท่านจะต้องใช้ในเรื่องของวิวาทะความปากกล้า กล้าคิดกล้าตัดสินใจ แล้วก็อย่าลืมว่าดาวพุธนะคะ เจ้าเรือนลาภะ ดาวพุธเจ้าเรือนการเงินของท่าน โคจรเดินถอยหลัง แต่ว่าถอยหลังเขาก็มาอยู่ในภพพันธุก็อยู่ในจุดที่ดีนะคะ ก็เรื่องของการเงินต่างๆ อาจจะต้องมีความสัมพันธ์เกี่ยวข้องกับการเงินเก่าๆ ทรัพย์เก่ามรดกเก่าๆ หรือว่าอาจจะมีเรื่องของการขายที่ดินแล้วแบ่งแยกมรดกกันในลักษณะแบบนี้ ดาวคู่ศัตรูที่เขากุมร่วมเขาก็อาจจะมีผลในเรื่องของผลประโยชน์ที่ไม่ลงตัวต่างๆเกิดขึ้นได้ หรือว่าเรื่องของความไม่พอใจอารมณ์ที่อาจจะเกิดความหงุดหงิดสำหรับตัวท่านเองที่เป็นชาวลัคนาราศีสิงห์นะคะ และภพเรือนนี้เขาก็มีดาวพระเกตดาวมฤตยูเล็งอยู่นั่นเองค่ะ ถือว่ามากระตุ้นในสิ่งที่จะเกิดขึ้น แต่ก็เชื่อได้ว่าจุดนี้เป็นจุดที่แข็งแรง เพราะนั้นก็ไม่ต้องกังวลใจไปค่ะ ปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้น เชื่อได้ว่าจะเป็นจุดสำเร็จของชาวลัคนาราศีสิงห์ในช่วงเดือนนี้นั่นเองค่ะ ท่านจะมีการวางแผนบางอย่างร่วมกับคนในครอบครัว ถึงแม้ว่าบางอย่างจะเกิดความหงุดหงิดใจทั้งคนในครอบครัวท่านแล้วก็ตัวท่าน แต่จะหาทางออกจุดลงตัวที่ดีได้นั่นเองค่ะ ทีนี้นะคะพอวันที่ 17 ธันวาคม ดาวตนุลักษ์ยกมาได้ตำแหน่งเทวีโชค อยู่ในราศีธนู อยู่ในภพเรือนปุตตะ ต้องบอกว่าเมื่อดาวตัวตนมาอยู่ในภพเรือนปุตตะ เจ้าชะตาจะมีความโดดเด่นในเรื่องของโชคลาภนะคะ แล้วก็มีความสดใส มีความเบิกบานใจ มีแนวคิดในเรื่องอะไรใหม่ๆ ไอเดียใหม่ๆ มักจะเกิดขึ้นกับเจ้าชะตานั่นเองค่ะ ช่วงระยะนี้ถือว่าเป็นตัวของตัวเองมากนะคะ ท่านอาจจะมีความคิดที่โลดแล่นที่โดดเด่น สามารถทำอะไรใหม่ๆ เรียนรู้อะไรใหม่ๆได้ดี บางท่านก็จะมีกิจกรรมร่วมกับบริวารค่ะ บางท่านก็อาจจะมีเรื่องของการลงทุน ใครที่ทำงานเกี่ยวข้องกับเรื่องของเด็กๆนะคะ เรื่องของ การมีลูกหลานเข้ามาคอยเสริมคอยช่วย ถือว่าทำได้ดีในช่วงระยะนี้เลยล่ะค่ะ แล้วก็จะเกิดโชคลาภเกิดในเรื่องของการเงินการทอง จุดนี้ต้องบอกว่า พอหลังวันที่ 27 นะคะ ดาวอังคารเขาจะยกมากุมร่วมกับดาวตัวตนของท่านถึงแม้จะเป็นดาวที่มีความขัดแย้งกันบ้าง แต่ก็มาจากภพเรือนดีนะคะ มาจากภพเรือนที่จะเกิดการลงทุนใหม่ การสร้างสิ่งใหม่ การเริ่มสิ่งใหม่ๆ ท่านจะโฟกัสความสำเร็จในเรื่องของการงานมากขึ้น บางท่านมีเกณฑ์กับการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงค่ะ แต่ก็ต้องระมัดระวังเมื่อดาวคู่ศัตรูเขากุมร่วมกันแบบนี้ก็ลองดูว่าบางสิ่งบางอย่างที่ลงทุนไปหรือทำอะไรไป ท่านอยู่ในจุดที่รับได้มากน้อยแค่ไหนหากเกิดความเสียหายนะคะ ดาวอังคารค่อนข้างเดินเสริฐหรือว่าเดินเร็วนั่นเองค่ะ แต่ได้ตำแหน่งอุจจาวิราชกุมร่วมกับดาวตัวตนซึ่งได้ตำแหน่งเทวีโชคทำอะไรมักได้รับการยอมรับค่ะ บริวารบุตรหลาน ลูกน้องของท่านให้ความร่วมมือ จะมีบางคนที่อาจจะดื้อบ้าง แต่ว่าเชื่อว่าท่านจะใช้ความเด็ดเดี่ยว ความเด็ดขาดของท่านในการที่จะควบคุม จุดนี้ต้องใช้การที่จะ ใช้ในเรื่องของจิตวิทยาเพื่อส่งเสริมในด้านดีในเรื่องราวของบริวารบุตรหลานของท่านค่ะ การลงทุนใหม่ๆ สิ่งใหม่ๆ เป็นสิ่งที่ท้าทายสำหรับตัวท่าน อังคารและอาทิตย์นะคะ ถือว่าเป็นดาวที่บ่งบอกถึงความเร็วความร้อนแรง เพราะนั้นก็ต้องระวังนิดนึง เมื่อเขาขัดแย้งกันอยู่แบบนี้ก็ระวังในเรื่องความใจร้อน ความหงุดหงิดใจ หรือว่าการตัดสินใจทำอะไรเร็วไป ทุกอย่างต้องตั้งอยู่บนเงื่อนไขของเหตุและผลนะคะ ดาวอังคารตำแหน่งนี้ตั้งแต่ 27 เขาสลับเรือนกันกับตำแหน่งดาวพฤหัสต้องบอกว่าชาวลัคนาราศีสิงห์มีเกณฑ์ได้รับโชคลาภใหญ่ค่ะ มีเกณฑ์กับการลงทุนเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง มีเกณฑ์เรื่องของผู้ใหญ่ช่วยเหลือ หากโฟกัสความสำเร็จใดๆนะคะ หรือว่าท่านใดที่คาดหวังกับการโยกย้ายเปลี่ยนแปลง การย้ายถิ่นที่อยู่ท่านจะประสบความสำเร็จ การมองหาที่สำหรับ ไปเรียนรู้อะไรใหม่ๆ หรือว่าบางคนคิดจะย้ายบ้าน คิดจะย้ายที่ทำงาน คิดจะย้ายที่อยู่แบบนี้นะคะ ท่านจะพบเจอช่องทางในการทำงานในการลงทุน แล้วก็มักจะได้รับการสนับสนุนอย่างดีค่ะ ทั้งกับคนในครอบครัวท่านด้วย แล้วก็คนที่เจอหรืออาจจะเป็นผู้ใหญ่เจ้านายเข้ามาร่วมส่งเสริมสิ่งต่างๆนั่นเองค่ะหากไปในทิศทางใดก็ช่วงระยะแรกนะคะ เมื่อดาวสลับเรือนกันแบบนี้เรียกว่าเป็น เกษตรสลับเรือนก็อาจจะมีสิ่งที่มาขัดขวางบ้าง มาเป็นอุปสรรคบ้าง อย่างเช่นว่าสมมุติเมื่อมีการโยกย้ายไปอาจจะเจอปัญหาของค่าใช้จ่าย ปัญหาของการต้องปรับตัว ปัญหาของการต้องเรียนรู้การทำอะไรสำหรับท่าน หรือการไปศึกษาเล่าเรียนต่างๆ ก็อาจจะเป็นสิ่งที่ยากสำหรับท่านสำหรับจุดเริ่มต้นนะคะ แต่เชื่อว่าในจุดนี้ท่านจะโฟกัสความสำเร็จได้ดีค่ะ มีเกณฑ์ว่าเจ้านายโดยเฉพาะเจ้านายที่เป็นฝ่ายชาย คนที่เคยรู้จักนะคะ จะเข้ามาส่งเสริมสนับสนุนการเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้ด้วย เพราะว่ามีเกณฑ์กับการย้ายถิ่นที่อยู่ เปลี่ยนแปลงที่ทำงานค่อนข้างสูงนั่นเองค่ะ ทีนี้ค่ะเราย้อนกลับมาดูดาวศุกร์นะคะ ดาวศุกร์เจ้าเรือนสหัชชะ เจ้าเรือนการงานด้วยนะคะ เขามีบ้านอยู่2เรือนค่ะ ดาวศุกร์มาได้ตำแหน่งเกษตรในภพที่3ภพเรือนสหัชชะ ซึ่งถือว่าได้ตำแหน่งปทุมเกณฑ์ด้วย เพราะฉะนั้นเจ้าชะตามักมีเสน่ห์ เจ้าชะตามักมีปากที่ พูดจาเจรจาอะไรคนมักจะเชื่อถือหลงไหล หรือว่าอาจจะ ให้การยอมรับท่านโดยง่าย ติดต่อประสานงานใดจะได้รับการส่งเสริมช่วยเหลือค่ะ ดาวศุกร์ได้ตำแหน่งเกษตรในภพเรือนนี้ไปจนถึงวันที่ 26 ธันวาคม ก็ถือว่าช่วงระยะนี้มีเกณฑ์ได้พบเจอเพื่อนที่เข้ามาทำอะไรร่วมกันค่ะ มีเกณฑ์ของผู้ใหญ่ที่อาจจะได้พบเจอกันจากการเดินทางเข้ามาช่วยเหลือ หรือว่าการเดินทางของท่านนำพาให้ได้พบเจอการลงทุนการทำงานนั่นเองค่ะ บวกรวมกับดาวพระเกตุดาวมฤตยูนะคะ ดาวคู่นี้พอกุมร่วมกันก็บางครั้งก็เหมือนกับเป็นดาวคู่กะล่อน เป็นดาวคู่เล่ห์เหลี่ยมนะคะ ท่านจะพบช่องทางในการหารายได้เพิ่ม ท่านจะพบช่องทางในเรื่องของการเดินทางแล้วเจอช่องทางการทำงานใหม่ๆ มีวิธีการหาเงินแบบแปลกๆเข้ามาค่ะ จุดนี้ถือว่าอาจจะเป็นข้อดีสำหรับท่านใดที่ทำงานเกี่ยวข้องกับเรื่องของสินทรัพย์ใหญ่ เช่นบ้านรถยนต์ที่ดินต่างๆเหล่านี้มักจะส่งผลดีกับท่าน ปากเจรจาพูดดีนะคะ แล้วก็ เหมือนกับว่าประมาณแบบสามารถปิดเคสได้ง่าย ท่านไปขายสินทรัพย์ ท่านไปทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับงานในหน้าต่างๆ ช่วงระยะนี้ถือว่าดีทั้งสิ้นเลยล่ะค่ะ และศุกร์เขาก็เล็งกับพฤหัสด้วย พฤหัสกับศุกร์เขาเป็นดาวคู่สติปัญญาคู่ส่งเสริมกันในเรื่องของความลื่นไหลในเรื่องของเงินทอง ในเรื่องของความคิดสร้างสรรค์นะคะ เพราะฉะนั้นเพื่อนฝูงบางคนเข้ามาให้ความช่วยเหลือ ผู้ใหญ่ส่งเสริมในเรื่องของความคิดในเรื่องของโปรเจกต์ต่างๆ ในเรื่องของสิ่งที่ท่านโฟกัสความสำเร็จนั่นเองค่ะ ถือว่าช่วงระยะนี้พูดจาอะไรไปก็มักจะได้รับเครดิตนั่นเองค่ะ ทีนี้นะคะพอวันที่ 26 ดาวศุกร์เขายกมาได้ตำแหน่งประ ประหมายถึงดาวอ่อนกำลัง หมายถึงสิ่งอื่นอย่างอื่นของคนอื่น ทีนี้พอดาวศุกร์เขามาอยู่ในภพพันธุค่ะ ก็จะเป็นลักษณะของการมีกิจกรรมร่วมกับคนในครอบครัว การทำอะไรเกี่ยวข้องกับการงานร่วมกับคนอื่น พอดาวเป็นประเขาก็ยังอยู่ในจุดที่แข็งแรงเพียงแต่อาจจะมีการทำอะไรร่วมกับคนอื่นมากขึ้นแล้วดาวพุธเขาก็ยกมาร่วมด้วย คู่นี้เป็นดาวคู่ธาตุนะคะ ก็ถือว่าจะประสบความสำเร็จกับสิ่งต่างๆได้ง่ายนั่นเองค่ะ ลาภผลเกิดกับทรัพย์ใหญ่นะคะ ลาภผลเกิดการเงินเกิดเขาส่งเสริมกันในเรื่องของการเงิน หยิบจับการงานชิ้นใหญ่มักได้รับความสำเร็จในช่วงระยะเดือนนี้ทั้งเดือนเลยละค่ะ แต่ช่วงปลายเดือนไปแล้ว 26 ไปแล้วมักจะได้ทำกิจกรรมต่างๆร่วมกับคนอื่น หรือว่าการได้ไปทำงานอะไรต่างๆที่จะมีเกณฑ์ว่าเข้าไปร่วมกับงานคนอื่น หรือคนอื่นมาร่วมกับท่านลักษณะต่างๆเหล่านี้ หรือว่าเป็นงานที่คนอื่นเขาทิ้งไปแล้ว ท่านเอากลับมาทำใหม่ต่างๆเหล่านี้มักจะเกิดขึ้นค่ะ จะพบช่องทางการทำรายได้หลายทางด้วยกันส่งผลให้ช่วงระยะนี้ การเงินการทองเข้ามาดีนั่นเองค่ะสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์ค่ะ ทีนี้เรามาดูตำแหน่งดาวเสาร์กันนะคะ ดาวเสาร์ดาวพระราหู ดาวพฤหัสเขาเรียงกัน3เรือนแบบนี้ส่งผลดีแน่นอนค่ะ ทีนี้เสาร์ของท่านเป็นดาวเจ้าเรือนอริ อริปัตตนินะคะ แล้วดาวเสาร์เขาก็เล็งลัคนาด้วยจุดนี้ ตามตำราเขาบอกว่าเป็นจุดที่พินทุบาท แต่ดาวเสาร์เป็นดาวที่แข็งแรง เพราะว่าเขาอยู่ในบ้านของเขาได้ตำแหน่งเกษตรนะคะ ก็ถือว่าอุปสรรคต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการทำอะไรแบบเป็นคู่ค้า คู่สัญญา คู่หุ้นส่วน หรือทำอะไรร่วมกับคู่ครองนะคะ ปัญหาต่างๆก็ยังคงเกิดพร้อมกับสิ่งที่ดีๆเข้ามา หมายถึงว่าเวลาที่ท่านทำงานไป ท่านอาจจะเป็นลักษณะของการทำแล้วค่อยๆเรียนรู้สิ่งต่างๆ ปัญหามาเพื่อทดสอบตัวท่าน ทุกอย่างไม่ได้สำเร็จได้ง่ายในลักษณะแบบนี้นะคะ หรือบางท่านอาจจะมีเกณฑ์ที่คู่ค้าหุ้นส่วน หรือคนที่ทำงานร่วมด้วยเกิดเรื่องของการเจ็บป่วย หรืออาจจะขาดทักษะในเรื่องของการทำงานต่างๆเหล่านี้ แต่ว่าท่านจะช่วยเหลือกันอย่างดี มีเรื่องของการปรับเปลี่ยนการพูดคุย การปรับแผนธุรกิจต่างๆร่วมกันแล้วจะประสบความสำเร็จได้ดีค่ะ ทีนี้ราหูตั้งแต่ 17 ตุลาคมเขายกมาสู่ภพเรือนมรณะ ปัตตนิมรณะ มรณะเป็นภพเรือนการเงินของคู่ด้วย เพราะนั้นมีเกณฑ์ที่จะมีเงินทองจากการทำอะไรเกี่ยวข้องกับคู่ค้าหุ้นส่วนคู่ครองคนรัก มีเกณฑ์ได้ทรัพย์จากคู่นั่นเองค่ะ ไม่ว่าจะเป็นคู่ครองคู่ค้าต่างๆค่ะภพเรือนปัตตนิต้องบอกว่าเป็นภพเรือนที่หมายถึงอะไรที่ทำร่วมกัน เพราะนั้นบางคนก็จะบอกว่า ไม่มีคู่ไม่มีครอบครัวอย่างนี้ก็จะเป็นลักษณะของการได้ผลดีในเรื่องของการงานนะคะ หรือบางท่านก็อาจจะมีเกณฑ์ที่คู่ครองคนรักคู่ค้าหุ้นส่วนนะคะ หรือว่าการเดินทางของท่านได้พบเจอกับช่องทางการทำงานค่ะ ทำไมถึงอ่านแบบนี้เพราะว่าราหูเข้ามาอยู่ในบ้านดาวพฤหัสแล้วดาวพฤหัสเขาก็มาได้มาตรฐานดาวเป็นราชาโชคอยู่ในภพเรือนสุภะทำตำแหน่งตรีโกณกับลัคนาแล้วจะไม่ดีได้ยังไงคะทำตำแหน่งที่เอื้ออำนวยอวยชัยส่งเสริมอุปถัมภ์ราบรื่นนะคะ คนที่จะมาคอยส่งเสริมความสำเร็จของท่านมักจะเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถ หรือบางครั้งก็หมายถึงตัวท่านเองนั่นแหละค่ะที่จะใช้ความรู้ความสามารถในเรื่องของการงานได้อย่างถูกทางนั่นเองค่ะและหลายๆท่านที่เป็นชาวลัคนาราศีสิงห์มักมีเรื่องของการเปลี่ยนแปลงการได้เรียนรู้อุปสรรคการทำงานเข้ามาแล้วเกิดการปรับเปลี่ยนโดยการนำประสบการณ์เก่าๆเข้ามาเรียกว่า ปรับใช้กับสิ่งที่เจอณปัจจุบันแล้วท่านจะสามารถทำได้ดีนั่นเองค่ะ ความผิดพลาดต่างๆที่เคยเกิดขึ้นในอดีตนะคะ จะเป็นสิ่งที่คอยมาบอกเตือนตัวเอง เตือนตัวท่านว่าท่านจะไม่ทำผิดซ้ำเมื่อเจอสถานการณ์แบบนี้ท่านจะรู้ว่าสิ่งที่ท่านจะทำก็คือโฟกัสความสำเร็จ บางอย่างที่เข้ามาเป็นอุปสรรคขัดขวางท่านจะสามารถตัดทิ้งไปได้ค่ะ เพราะว่าดาวเสาร์จุดนี้ที่มาอยู่ในภพปัตตนิก็ส่งผลให้ตัวท่านมีเรื่องของความอดทนได้ดี มีเรื่องของการเรียนรู้เรื่องเก่าๆได้ดี เรียนรู้กับปัญหาเก่าๆที่ได้พบเจอนั่นเองค่ะ และต้องบอกว่าราหูที่มาอยู่ในภพเรือนนี้นะคะ บางท่านมีเกณฑ์กับการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงสำหรับคนที่ทำงานแบบมีคู่ค้าแบบมีหุ้นส่วนค่ะ หรือว่าการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้การย้ายถิ่นที่อยู่ของท่านครั้งนี้ รวมถึงในช่วงเดือนนี้ที่มีเกณฑ์โยกย้ายถิ่นฐานถิ่นที่อยู่นะคะ ก็จะเป็นช่องทางในเรื่องของการทำรายได้ใหม่ๆให้กับท่านนั่นเองค่ะ ทีนี้มาดูตำแหน่งดาวพฤหัสนะคะ ดาวพฤหัสเป็นเจ้าเรือนมรณะ มรณะสุภะอาจจะหมายถึงการเจ็บการป่วย การเสียชีวิตของใครบางคนนะคะ ส่งผลให้ท่านได้รับในเรื่องของมรดกเงินทอง หรือว่าได้รับเงินจากเงินเก่าๆ เงินจัดสรรปันส่วน หรือการเดินทางของท่านบางท่านจะมีการเดินทางไปต่างประเทศ มรณะในที่นี้หมายถึงการเดินทางก็ได้นะคะ จะไม่ได้เกิดขึ้นทั้งสิ้นกับทุกๆคนค่ะ เพราะนั้นเราดูแบบรวมๆนะคะ เพราะว่าความหมายของดาวเนี่ยมีทั้งด้านดีแล้วก็ด้านเสีย เรียกว่าในดีมีเสียในเสียมีดี มรณะคือการเปลี่ยนแปลงการโยกย้าย การปรับระดับนะคะ หรือว่าอาจจะเป็นการเสียชีวิตการป่วยไข้ก็ได้ เมื่อมาอยู่ในภพสุภะแสดงว่าความสำเร็จต่างๆเหล่านี้มักจะเกิดขึ้นจากการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงต่างๆทั้งสิ้น หรือแม้กระทั่งการเสียชีวิตของใครบางคนส่งผลให้ท่านได้รับมรดกแล้วมีการตั้งเนื้อตั้งตัวมีการเริ่มต้นค่ะ ในช่วงระยะเดือนนี้เชื่อว่าชาวลัคนาราศีกันจะมีสิ่งที่ดีๆเข้ามาโดยเฉพาะเรื่องของการงานที่จะมากระตุ้นให้เกิดโชคลาภใครที่ทำธุรกิจร่วมกับคนอื่นก็มักจะทำได้ดี หรือจะทำแบบเดี่ยวๆก็ทำได้ดีค่ะ เพียงแต่ต้องระมัดระวังในเรื่องคำพูดเจรจาพูดจาให้ดีนะคะ ดาวที่เขาเป็นคู่ศัตรูกันลักษณะแบบนี้ เขาไม่ได้มาจากภพเสีย เพราะฉะนั้นก็อาจจะมีความขัดแย้งบ้างในตัวท่านเองเรื่องของอารมณ์หงุดหงิดภาวะหงุดหงิด แต่เชื่อว่าเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นภายในตัวท่านที่ท่านจะสามารถควบคุมได้ และทุกคลิปจะบอกเสมอว่าถ้าเป็นสิ่งที่ท่านสามารถควบคุมได้ทำไม่ยากเลยค่ะ แต่สิ่งที่นอกเหนือจากตัวเราไม่ว่าจะเป็นสิ่งแวดล้อมหรือคนอื่นสิ่งอื่น เกินจากการควบคุมอันนั้นคือสิ่งที่สามารถทำได้ยาก แล้วเสาเล็งรักต้องบอกว่าอดทนให้มากๆ เพราะความอดทนของท่านไม่ได้สูญเปล่าเลย ท่านจะใช้เรื่องของประสบการณ์ เรื่องของวิวัฒนาการต่างๆเรื่องของเทคโนโลยี หรือแม้กระทั่งเรื่องของระบบออนไลน์ต่างๆ จะสามารถนำมาใช้กับเรื่องการปรับเปลี่ยนของหมวดงาน หรือว่าการปรับโครงสร้างงานได้ดีค่ะ ไม่ว่าจะทำงานแบบเดียวๆ หรือว่าจะทำงานเป็นลูกจ้าง หรือจะทำงานแบบมีคู่ค้าหุ้นส่วนก็ตาม ถือว่าเป็นจุดที่ดีนั่นเองค่ะ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของคู่ครองคนรักกันบ้างค่ะ ดาวเจ้าเรือนปัตตนิของท่านก็คือตำแหน่งดาวราหู ราหูมาอยู่ในบ้านดาวพฤหัส แล้วดาวพฤหัสเขามาอยู่ในภพสุภะถึงได้บอกว่าให้ดูเวลาดาวเขาเรียงกัน3เรือนแบบนี้ เขามีความสัมพันธ์กันค่อนข้างชัดเจนนะคะ ราหูมรณะหมายถึงคู่ครองคนรักอาจจะมีเรื่องของการเดินทาง การต้องห่างไกลกัน การต้องอยู่กันคนละที่คนละถิ่น แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องไปดูพื้นดวงชะตาเกิดนะคะ จะได้การพยากรณ์ที่แม่นยำ หากท่านใดที่ผูกลัคนาแล้วมีดาวตั้งรับเป็นดาวดวงใด ความสัมพันธ์จะค่อนข้างชัดเจนค่ะ เพราะว่าราหูจะมาอยู่ในภพเรือนนี้ 18 เดือนด้วยกัน เพราะฉะนั้นท่านควรทราบว่าท่านต้องระมัดระวังสิ่งใดค่ะ เมื่อราหูมาอยู่ในภพเรือนนี้ ท่านมักมีความสัมพันธ์ในเรื่องของคู่ครองคนรักจะต้องเดินทาง จะต้องมีเรื่องของการห่างไกลกัน การพูดจากันน้อยลง การไปโฟกัสที่ความสำเร็จ การไปโฟกัสในเรื่องของการงาน เพราะเจ้าบ้านที่ดาวราหูเข้าไปอยู่เข้าไปได้ตำแหน่งราชาโชค ได้โชคลาภความสำเร็จมาโดยง่าย หรือช่วงระยะนี้คู่ครองคนรักของท่านอาจจะไม่ค่อยได้ใส่ใจท่านนัก อาจจะพูดคุยกันน้อยลง อาจจะมีความรู้สึกอึมครึม เครียด ตัวท่านต้องรู้สึกว่าอดทนสูงค่ะ แต่ก็ต้องอดทนให้ได้นะคะ เพราะว่าสิ่งนี้จะเป็นจุดที่ดีสำหรับตัวท่าน ดวงดาวที่มาอยู่ลักษณะแบบนี้ต้องบอกว่า แนะนำให้เวลาจะพูดอะไรกันก็คิดเยอะๆนิดนึงเพราะว่ามีทั้งดาวเสาร์ที่เล็งลัคนาด้วยนะคะอาจจะเป็นลักษณะของคู่ครองคนรักบ้างานก็ได้ค่ะทำงานมากไปไปโฟกัสจุดสำเร็จมากไปจนลืมนึกถึงตัวท่านลืมนึกถึงชีวิตคู่นะคะเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะแต่ก็เชื่อว่าท่านจะสามารถอดทนได้ดีเพราะว่าเสาร์ที่ได้ตำแหน่งเกษตร เขาเป็นเจ้าเรือนอริใช่ไหมคะเขามาอยู่ในภพปัตตนิเล็งลัคนาก็จะเป็นลักษณะของปัญหาที่จะเกิดขึ้นปัญหาความทุกข์ใจแต่ทั้งคู่จะมีการปรับเปลี่ยนการพูดคุยมีความใส่ใจกันเมื่อถึงจุดที่จะต้องพูดคุยกันนั่นเองค่ะเพราะนั้นไม่ต้องกลัวไปนะคะยกเว้นแต่ว่าดาวเสาร์ดาวราหูของท่านได้ตำแหน่งกาลีจรต่างๆเหล่านี้ท่านก็ต้องระมัดระวังค่ะก็จะมีความยากมากขึ้นกับสิ่งที่จะเกิดขึ้น และราหูที่อยู่ในภพมรณะ มรณะเป็นภพการเงินของคู่เพราะนั้นก็มีเกณฑ์กับการได้ทรัพย์จากฝั่งของคู่มีเกณฑ์กับการที่ มีเรื่องของมรดกจากฝั่งของคู่ค่ะจากการเจ็บป่วยจากการเสียชีวิตก็ได้นะคะ ทายไปในทิศทางด้านดีไว้ก่อนดีกว่านะคะแต่ว่าทุกอย่างก็สามารถเกิดขึ้นได้ทั้งนั้นเพราะว่ามีทั้งเกณฑ์ได้รับมรดกจากคู่ครองแล้วก็เงินทองนั้นจะส่งผลให้ท่านนั้น นำมาต่อยอดชีวิตได้เป็นลักษณะแบบนี้นะคะทีนี้สำหรับเรื่องของหัวใจนะคะก็คือดาวศุกร์ เดินอยู่ในตำแหน่งดีนะคะในช่วงระยะเดือนนี้ค่ะถึงวันที่ 26 พอหลัง 26 ได้ตำแหน่งปละแต่ก็ไม่ได้แย่อะไรนะคะยังเป็นจุดที่เกิดข้อดีเกิดเรื่องน่ายินดีอยู่นะคะช่วงนี้ถือว่าความรักดีเดินทางแล้วอาจจะได้พบเจอคู่หรือบางคนก็มีเรื่องของผู้ใหญ่แนะนำให้ได้เจอความรักที่ดีๆค่ะมีเกณฑ์ของการเดินทางการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงหรือว่ามีเกณฑ์ของการได้พบเจอคนไกลบางคนก็อาจจะอยู่ที่เดียวกันแต่พอมารู้อีกทีก็เป็นคนละที่คนละถิ่นกับท่านบางคนก็มีเกณฑ์กับการเดินทางไปต่างประเทศหรือมีคู่เป็นชาวต่างชาติต่างๆเหล่านี้ก็อาจจะเกิดขึ้นได้นะคะสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์ค่ะท่านใดที่ยังโสดถือว่าเป็นจุดที่ท่านอาจจะได้พบเจอคู่แบบแปลกๆคู่ที่อายุมากกว่าท่านก็ได้ค่ะหรือว่าคู่คนนี้อาจจะเป็นคนที่มีลักษณะของความเงียบขรึมนะคะเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะแต่ความรักของท่านในช่วงเดือนนี้สดใสทั้งเดือนค่ะแล้วก็ขอให้โชคดีกันทุกท่านด้วยในช่วงส่งท้ายปีแบบนี้ค่ะแล้วเรามาพบกันใหม่คลิปหน้าปี 2567 นะคะหากอยากผูกลัคนากันส่วนตัวก็แอดรายละเอียด QR Code มาค่ะสนใจร่วมทำบุญปันน้ำใจให้น้องหมาน้องแมวจร ร่วมบริจาคกันได้ที่เบอร์บัญชีด้านล่างนี้นะคะขอบพระคุณและฝากกดไลค์กด Subscribe อย่าลืมสั่นกระดิ่งไว้ด้วยฝากกดแชร์ให้กับช่อง YouTube แม่มดพยากรณ์กันด้วยค่ะสวัสดีค่ะ